แฉแหลก แฮชแท็ก มาดามมาย เพราะความสนิทใจจึงให้ยืมเงินก่อนเบี้ยวหนี้เกือบแสน เป็นเหตุให้หนุ่ม ยี่สิบหก จบชีวิตคาห้องพัก เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ร้อนแรงที่สุดในโลกออนไลน์ในตอนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา Facebook มูลนิธิสว่างขอนแก่น สามัคคีอุทิศ ได้แจ้งว่าพบศพมีผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุ ยี่สิบหก ปี นอนจมกองเลือดคาบ้านพัก และทำให้คนออกมาติด แฮชแท็ก มาดามมาย เพื่อเรียกร้องให้บุคคลดังกล่าวออกมารับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้น และเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่ผู้ตาย หากยังงงว่า แฮชแท็ก นี้มาได้อย่างไร วันนี้ทีมงานของเราจะมาสรุปจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดสลดใจให้ได้ชมกันครับ ต้นเรื่องมาจากกระเทยท่านหนึ่งที่ใช้ตัวย่อว่ามดม ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในวงการ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นเซเลบมหาวิทยาลัย ด้วยความที่เธอเป็นนักกิจกรรมตัวยงและมีความสามารถมากมาย จึงทำให้มีผู้ชื่นชมและนับถือมดม เธอมีพี่ชายที่สนิทอยู่คนหนึ่ง นั่นก็คือจบ หรือผู้ตาย จบเป็นคนนิสัยดี และเป็นที่รักของเพื่อนๆน้องๆ แถมยังมีพลังบวกให้คนรอบข้างเสมอ วันหนึ่ง มดม ได้มาทำการขอร้องให้จบ ยืมเงินให้ ด้วยความสนิทกับเชื่อใจอย่างมากกับน้องรักคนนี้ จบ จึงได้ยืมเงินให้ โดยเป็นการกู้เงินนอกระบบ ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ มดม รับรู้เงื่อนไขและรับปากว่าจะจ่ายเอง จบ จึงได้ไปกู้มาให้ หกหมื่น บาท แต่หลังจากนั้น มดม หลังจากที่ได้เงินไปก็ใช้ชีวิตแบบกินหรูอยู่สบาย ทิ้งให้จบหรือผู้ตาย ต้องมาคอยใช้ดอกสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวมๆแล้วแสนบาท จนจบ ต้องเอาทองสี่บาทที่ปู่ให้ไว้ก่อนตายไปจำนำ เพื่อนำเงินส่วนนี้มาจ่ายเป็นดอกให้กับมดม ผู้ตายไม่รู้จะทำอย่างไร พยายามติดต่อมดม แต่มดม ก็ไม่ติดต่อกลับ ทิ้งข้อความไว้ก็ไม่อ่าน และสุดท้ายจากปัญหาหลายอย่างที่ทับถม ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า อีกทั้งยังมาเจอปัญหาเรื่องเงินอีก ทำให้จบตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง ด้วยวิธีการกรีดแขนตัวเองและกินน้ำยาล้างห้องน้ำภายในห้องพักของตน ขอขอบคุณข่าวจาก Bright ที วี ครับ และถ้าเพื่อนๆได้ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ขอบคุณครับ